จงเป็นผู้หญิงที่อย่าเป็นคนอยากรวย แต่จงเป็นผู้หญิงที่สมควรรวย เพราะว่าความอยากรวยทุกคนมีหมด แต่คุณสมบัติคุณไม่ถึง เหมือนถูกลอตเตอรี่อ่ะแป๊บเดียวก็กลับมาจนลง แต่ถ้าคุณมีคุณสมบัติและคู่ควรกับความรวยอ่ะ ต่อให้ไฟไหม้น้ำท่วมโดนโจรปล้น คุณก็กลับมารวยได้ และคุณจะรวยยิ่งขึ้น เพราะ skill ของการสร้างความรวยมันใช้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ถ้าคุณมี mindset ที่ถูกต้อง มี skill การสร้างเงินที่เป็น คุณทำเงินได้ตลอด ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆก็ตาม คุณไปดูนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะ เขาไม่ได้มีอาชีพเดียว และต่อให้วันนี้เขาทำอาชีพหนึ่ง วันข้างหน้าเขาอาจจะเปลี่ยน 3-4 อาชีพได้ นั่นก็เพราะว่าอะไร mindset เขาถูกต้อง กระบวนการสร้าง กระบวนการทำให้มันรวย skill ที่ถ้าทำเป็นแล้วเหมือนขี่จักรยาน ขี่ยังไงก็ไม่ล้ม นั่นแหละ ดังนั้นแล้ววันนี้อย่าเป็นคนที่อยากรวยค่ะ แต่จงเป็นคนที่สมควรรวยค่ะ และเริ่มต้นจากการลงทุนในตัวเองก่อน เติมความรู้นะคะ upskill ความรู้ แล้ววันหนึ่งคุณจะได้เป็นคนที่คู่ควรกับความรวยค่ะ